แล้วพอมีสัมปชัญญะรู้ตัว ก็กลับมาเจ้าค่ะ แล้วข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธี
นิดหน่อยนี่หลายนาทีไหมนิดหน่อย นิดหน่อยหลายนาทีไหมนันทิ
อ๋อไม่ค่ะคือเขาจะมาเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่า พอมาแล้วรู้ตัวแล้วเขาก็ดับไปแล้วอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็
รู้ตัวหลังจากที่เกิดวิตกหรือว่าเกิดวิตกแล้วเกิดความเพลิน
มีวิตกแล้วก็ มีความเพลินแล้วก็รู้ตัวว่าอันเนี้ยเพลินไปตามเขาไม่มีสัมปชัญญะพอรู้ดังนี้แล้วข้าพเจ้าก็
ก็ปรุงแต่งอะไรล่ะวิตกปรุงแต่งอะไร
หมายถึงว่าวิตกเขาไปต่อค่ะเขาไม่
วิจารณ์ไปเรื่อย
เขา ใช่ค่ะ
การวิจารณ์ก็คือการพิจารณาธรรมแต่เป็นการพิจารณาธรรมแบบฌานฤาษี ไม่ได้เข้ามาสู่ระบบพิจารณาวิปัสสนาญาณแบบพระองค์เพราะนั้น การพิจารณาธรรมที่เป็นวิปัสสนาญาณที่พระองค์ทรงตรัสนั่นคือต้องบรรลุ อนุปาทิเสสนิพพานธาตุคือจบที่สุดแห่งทุกข์ก่อน ถึงจะวิปัสสนาญาณได้เต็มระบบ นะครับนอกนั้นเป็นการอธิบายตามธรรมถ้า ถึงวิมุตติแล้วจะใช้อธิบายตามธรรมแต่ยังไม่ใช่วิปัสสนาญาณ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาญาณของพระองค์คือสภาวะที่ กำหนดสภาวะ แล้วก็ เข้าไปรู้เข้าไปเห็นตามความเป็นจริง แต่การอธิบายตามธรรมคือขยายความจากสิ่งที่พระสูตรหรือครูอาจารย์พูดแล้วก็ขยายออกมา นั่นคือการอธิบายตามธรรม ใช่ไหมเอาจากพระสูตรมาและอธิบาย จากลึกให้เป็นตื้น จากที่ฟังไม่รู้เรื่องพูดไม่เข้าใจหรืออธิบาย ในพระสูตรที่พระองค์ทรงตรัสไว้อ่านแล้วไม่รู้เรื่อง ผู้ที่อธิบายตามธรรมก็ต้องมีพลญาณตรงนี้ ก็คือตั้งแต่วิมุตติขึ้นมาเนี่ยจะอธิบายตามธรรมได้แต่วิปัสสนาญาณสูงกว่า เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าพิจารณาเลยนะไม่ได้นะหลายๆท่านใช้พิจารณาก็ติดมาไง ติดมาจากท่านอาจารย์ท่านอื่น จึงใช้คำว่าพิจารณาธรรมก็ผิดเลยก็ไปตามวิตกวิตกก็มีอะไร สภาวะที่เป็นสังขารปรุงแต่ง ใช่ไหมครับเอาสัญญาชาฤาษีมา ใช่ไหมพระองค์จึงใช้คำว่าวิตกวิจาร ต้องรีบดับเลยพอมีวิตกปุ๊บดับพอดับปุ๊บจะไม่เกิดวิจารถ้าวิจารมาเมื่อไหร่นันทิมาทันที นั่นคือเขามาคู่กันแล้วเพราะนั้นฌานฤาษีแทรกวิจารฤาษีแทรก มาหมดนิวรณ์ห้า ใช่ไหมก็จะยึดสุขเป็นหลัก เพราะนั้นการเดินมรรคในระบบตรงนั้นล้มเหลวทันที นะพอเข้าใจไหมแบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะนั้นธรรมขององค์ลึกซึ้ง ไม่ใช่ธรรมไก่กา ที่พูดกันไปเรื่อยเปื่อย นะครับโดยไม่มีพระสูตรรองรับโดยไม่มีมรรควิธีที่จะเดินเข้าไป อย่างถูกต้องตามระบบสมตนิยามโดยความถูกต้องตรงนี้ นะเข้าสู่ภูมิ พระสัตบุรุษ นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เดินเดินมรรคกัน ก็ไม่รู้จะเดินไปไหนกัน เพราะไม่รู้ว่าใครเดินใครเป็นผู้เดิน ใครเป็นผู้กระทำและใครเป็นผู้ถูกกระทำ นะครับก็ไม่รู้ที่มาที่ไป ว่าจะเดินมรรคเดินยังไงใครจะพาเดิน เดินด้วยตัวเองเดินไม่ได้ถ้าไม่มี พระองค์หรือผู้นำจิตหรือพระสัตบุรุษมานำ จะเดินมรรคได้ไง ก็พระองค์ตรัสให้เป็นมรรคานุกา แล้วก็ต้องเป็นผู้เดินตามตามใครล่ะเห็นไหมล่ะก็ตามพระองค์ตาม ผู้นำจิตหรือตามพระสัตบุรุษตามพระสูตร ที่พระองค์ทรงบัญญัติ เพราะนั้นจะมาเอาตามตัวเองตามความคิดตัวเองตามครูบาอาจารย์ทั่วไปไม่ได้ เพราะไม่ได้เข้าสู่ระบบจักรีไม่ได้เข้าสู่ระบบขององค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหัตผล เห็นไหมครับไม่ได้มาพบพระองค์หรือพบผู้นำจิตหรือพบพระสัตบุรุษ เห็นไหมครับเพราะนั้นปัญหาจึงเกิด นะครับเพราะนั้นจะมาบอกว่าเป็นผู้ทรงฌานเป็นผู้ได้ฌานก็เป็นสมาธิข่มจิตกันทั้งนั้น ก็ไม่รู้จักสมาธิข่มจิตอีกเห็นไหม เพราะฉะนั้น ในกลุ่มของพระอวิชชาดับ นะครับหรืออริยศีลขันธ์ก็จะเป็นผู้ที่เดินถูกทางแล้ว นะครับใครจะขัดง้างเทพมารพรหมจะขัดง้างไม่ได้ นะครับ เข้าใจแล้วนะแบบนี้นะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุครับเชิญได้ครับท่านบุญธิดาสิริโภคายผู้เดินมรรคในดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานเชิญครับในยะที่สองใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นระดับสองและอาเชิญต่อ
ข้าพเจ้าก็ งามใน เบื้องต้นพอนั่งไปแล้วค่ะ เคลียร์พื้นที่ มีสภาวะสำรวมจิตไว้ที่ปลายจมูกเขาจะเกิด ความโล่งเบาๆที่ปลายจมูกขึ้นมาแล้วในหัวสมองก็คือจะโล่งจากที่เขาหนักๆเขาก็จะเปลี่ยนเป็น โล่งขึ้นด้วย การดับผัสสะแล้วก็แผ่เมตตา มีสัมปชัญญะอยู่ที่ปลายจมูกตรงนี้ค่ะพอเกิดสภาวะนี้แล้วมีความโล่งโปร่งสบายแล้วข้าพเจ้าก็กราบพระองค์ขึ้นทำ6ขั้นตอนปูขาเข้ามาเข้าสู่ การนั่งสมาธิบนอาสนะค่ะก็นั่งต่อเนื่องไปงามในท่ามกลางเจ้าค่ะงดงามในท่ามกลางค่ะก็เกิดความสุขเวทนาตรงนั้นค่ะเขาก็ยังมีสุขที่ปรากฏอยู่
สาธุ
แล้วก็จะมีวิตกวิจารที่เขาก็ ยังคงเกิดอยู่เจ้าค่ะแล้วข้าพเจ้าก็ดับอยู่ตรงนั้นค่ะ
สาธุ
แล้วสักพักหนึ่งค่ะ ก็จะเกิดองค์ทุกขเวทนาขึ้นมาแทนค่ะ องค์ทุกขเวทนาที่เกิดตรงนี้ข้าพเจ้าก็จะมีอาการปวดศีรษะด้านขวา ปวดเหมือนครึ่งซีกอะค่ะ ปวดครึ่งซีกด้านขวาเขาก็จะทำให้ปวดเลยค่ะข้าพเจ้าก็ดับภาษาแผ่เมตตา5 ครั้ง บางครั้งก็มากกว่า5 ครั้ง แล้วก็สลับกับดับภาษาอย่างเงี้ยค่ะ บางรอบก็เกิน5 ครั้ง แล้ว ก็ใช้การดับภาษาครั้งเดียวค่ะ ตรงนี้ค่ะ สภาวะที่เขา ปวดหัวข้างเดียว เขาก็ค่อยๆคลายลงคลายลง แล้วเขาก็ หายไปค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็จะอยู่ในองค์อทุกขมสุขเวทนาที่มีทั้งสุขและทุกข์สลับกันไป
สาธุ
คือเขาจะเกิด เล็กๆน้อยๆ องค์ทุกข์ก็จะมี แสดงตนขึ้นมาเล็กนิดเดียว สุข ก็มีอยู่ที่ปลายจมูกตรงนี้ค่ะ ข้าพเจ้าก็ดับภาษาแผ่เมตตาไปค่ะ แล้วช่วง งามในเบื้องปลายเขาก็เริ่มเกิดองค์นิวรณ์ห้าเข้ามาค่ะ องค์นิวรณ์ห้าเข้ามา แล้วก็มีองค์ฌานฤาษีเล็กน้อยค่ะ องค์นิวรณ์ห้าก็คือตอนแรก
ตรงนี้ที่ท่านกล่าวเนี่ยยังไม่ถึงงามในเบื้องปลายนะครับเป็นงามในเบื้องต้นแล้วก็กำลังเข้าสู่งามในท่ามกลาง
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นสภาวะยังไม่ถึง นะครับ ก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับ
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นถ้าเขางามในเบื้องปลายก็คืองามในที่สุดเนี่ยก็จะต้องถึงการบรรลุธรรม
อืมเจ้าค่ะ
นะครับไปทรงอยู่ที่อุเบกขา นะครับไปทรงอยู่ที่อุเบกขาปราโมทย์หรืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะครับก็ยังไม่ได้ไปทรงอยู่นะครับแค่อยู่ในงามในท่ามกลาง นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสภาวะที่ยังต่อสู้กับเขา ต้องรอให้อินทรีย์แข็งแรง นะครับแล้วก็จัดการเขาอยู่หมัด เมื่อท่านบอกว่าท่านเขาไปอยู่ งานในเบื้องปลายแต่มีวิตก ขัดแย้งกันที เบื้องปลายจะมีวิตกหนึ่ง ใช่ไหมครับมีฌานฤาษีมีไม่ได้ มีไม่ได้ นะครับเขาจะบรรลุธรรมเขาจะไปมีสององค์ธรรมนี้ไม่ได้เขาต้องทรงอยู่ที่อุเบกขาอย่างเดียว นะครับนี่ก็คือยังไม่เข้าใจก็เรียนรู้ใหม่นะครับจะได้เข้าใจว่าเนี่ยนี่คือธรรมพระองค์นะธรรมองค์ต้องเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอน งานในเบื้องต้นเป็นยังไงงานในท่ามกลางเป็นยังไงงานในที่สุดเป็นยังไงนะครับหรืองานในเบื้องปลาย นะครับ พอเข้าใจไหมแบบนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ตอนแรกเข้าใจผิดว่าเบื้องต้นเบื้องกลางเบื้องปลายแบ่งโดยการนั่งตามรอบที่ว่าเบื้องต้นคือเคลียร์พื้นที่เบื้องกลางคืออยู่ในสมาธิเบื้องปลายคือใกล้จะออกจากสมาธิค่ะ
ก็ไม่เป็น
เข้าใจผิดเจ้าค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เข้าใจเนี่ยไม่ได้ผิดแต่คลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนยังไงคลาดเคลื่อนในตรงที่ว่า ถ้าท่านเดินมรรคมามีกำลังเป็นลำดับลำดับเขาก็จะเป็นอย่างที่กล่าวได้ ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้กำลังของท่านยังไม่ได้ยังไม่ได้ผ่านองค์ปฐมฌานที่จะขึ้นมาอย่างแข็งแรงเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านขึ้นมาได้ตอนนี้แหละเดี๋ยวเขาจะไปตามที่ท่านกล่าวได้ นะครับเป็นไปได้แต่นั่นหมายความว่าเขาต้องเต็มรอบแห่งการเชิญและ จะบรรลุธรรมในระดับสุดท้ายถึงจะกล่าวคำนี้ได้แต่ถ้ายังไม่ได้บรรลุธรรมเขาต้องอยู่เบื้องต้นก่อน เบื้องต้นก็คือการเคลียร์พื้นที่อยู่ในปฐมฌานต้องเป็นเบื้องต้น ใช่ไหมแต่เขาจะอยู่ด้วยกันกับการเคลียร์พื้นที่หรือถ้ายังไม่ได้ปุ๊บเขาจะมาที่ท่ามกลางซึ่งยังไม่ใช่ท่ามกลาง แต่การเดินทางเขาก็ยังอยู่เบื้องต้นแต่ยังไม่ใช่ท่ามกลางที่มาขึ้นธรรมแล้วก็นั่งสมาธิ นั่นหมายถึงผู้ที่มีคุณวิเศษ ซึ่งสามารถเกิดได้กับผู้ที่มีคุณวิเศษอยู่ในเบื้องต้นแล้วก็เคลียร์พื้นที่เรียกเคลียร์พื้นที่เสร็จปุ๊บมาอยู่ในสภาวะของการขึ้นธรรมขั้นตอนปุ๊บเขาอยู่ในท่ามกลางไปเลย นั่นคือเขามีคุณวิเศษแต่ผู้ที่ยังไม่ปรากฏ ไม่สามารถ ยังไม่มีความสามารถเพราะนั้นก็ยังอยู่ในเบื้องต้น ต้องรวมมรรคบางทีจบไปเลยยังอยู่เบื้องต้นอยู่เลย <coughs> นะบางท่านก็อยู่ท่ามกลาง จนจบหมดชั่วโมงเลย เห็นไหมครับไม่ใช่ว่าจะเอารวม1 2 3ไปอยู่ที่1ชั่วโมงเลยอันนี้คือคนที่เขาเดินมาปกติแล้วมีคุณวิเศษแล้ว มีสภาวะที่แข็งแรงก็อยู่ได้3ช่วงอยู่ด้วยกันได้หมด ใน1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นนี่คือสภาวะแต่ละท่านเปรียบเสมือนอินทรีย์ที่แข็งแรง นะอินทรีย์ที่มีคุณภาพ นะไม่ใช่อินทรีย์ที่ไม่ได้เกิดจากการเพ่ง พินิจสามไม่ได้เกิดจากความเป็นฉลาดในสมาธิ เห็นไหมฉลาดในสมาธิ ก่อนที่เข้าสมาธิต้องรู้ว่าอยู่ฌานไหน ต้องมีความฉลาด ในฐานะเจ็ดประการแต่ท่านไม่มีความฉลาดตรงนี้อยู่ในสมาธิก็ไม่รู้ตอบออกมาก็จะตอบผิดผิดถูกถูกเห็นไหม จนกระทั่งออกจากสมาธิเพราะฉะนั้น การเข้าสมาธิการเข้าฌาน ถึงต้องมีสัมปชัญญะแต่ว่าในสัมปชัญญะเนี่ย ก็ต้องสร้างให้ถูกต้องถ้าสร้างผิดก็ไม่ใช่สัมปชัญญะแบบพระองค์ เพราะฉะนั้นองค์สัมปชัญญะแบบพระองค์จึงต้องมารู้เวทนาสาม ทราบชัดรู้ชัดหรือยังล่ะ ทราบชัดรู้ชัดวิตกหรือยังล่ะ ทราบชัดรู้ชัดองค์ปัญญาที่แท้จริงหรือยังล่ะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถึงจะรวมเป็นสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นในองค์ อนุสาสนีปัญหาที่พระองค์ให้ไว้ จึงมีพานุภาพเชื่อมถึงกันหมด ความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์ ที่เกิดขึ้นสามอย่าง ใช่ไหมครับท่านต้องทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง ในสัญญาเวทนาวิตกซึ่งเป็นสัญญาสัจจะสัญญาอริยแห่งพระองค์ไม่ใช่สัจจะสัญญาของฌานฤาษี สัญญาฌานฤาษีมีอยู่เต็มไปหมดทั่วโลกธาตุ ตั้งแต่เรายังไม่เกิด แต่สัจจะสัญญาอริยแห่งพระต้องเข้ามาเดินมรรค ต้องเข้ามาปฏิบัติ ใช่ไหมครับและถูกต้องตามพระอริยวินัยของพระองค์เท่านั้น ถึงจะเกิดและต้องรู้พระสูตรพระองค์ด้วย ใช่ไหมสัจจะสัญญาอริยแห่งพระองค์ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จะมาเดินมรรค แบบพระองค์เดินยังไง ไม่ได้ผ่านการ สังเลขธรรม ท่านจะมาคิดเองทำเองไม่ได้เด็ดขาดนะครับหมายถึงท่านอื่น นะครับ ดังนั้นก็ต้องเรียบเรียงและสร้างความเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละนี้ทีละนี้อย่างที่ท่านกำลังสร้างความเข้าใจเนี่ยนี่ตอนนี้กำลังสร้างความเข้าใจใหม่ กำลังถูกชำระด้วยสังเลขธรรมขั้นตอนที่มั่นคงที่ถูกต้องแล้วก็ เริ่มเขียนเริ่มจดเริ่มบันทึก เป็นลำดับลำดับลำดับ แล้วท่านก็เดินตามระบบก็จะง่าย นะครับหรือถ้าอินทรีย์แข็งแรงเขาก็ไม่ต้องจดบันทึกอะไรเลยนะทำก็ไปก็ได้ถูกต้องแต่ถ้ามีการจดบันทึกก็จะดี <coughs> นะครับ <coughs> ก็จะทำให้มั่นคง <coughs> นะครับ ในการทรงจำ แต่ก็อย่ายึด เพราะอะไร เพราะต้องเป็นไปตามอริยสัจขณะที่ท่านกำลังมั่นคงในทรงจำในการบันทึกของตัวท่านเองหรือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้มาท่านไปยึดคำตรงนี้ มารก็เข้าแทรกทันที นะครับไม่ได้เกิดตามสภาพแต่ยึดเข้าไป ให้เป็นไปตาม สัจจะสัญญาเรียนแห่งพระองค์ เพราะนั้นเวลาพูดจึงพูดกันเป็นสัญญาชาฤาษีอีก โดยไม่ตรงตามสัจจะ อริยสัจของพระองค์เห็นไหมครับ แล้วทำไมครูบาอาจารย์รู้ได้ก็ครูบาอาจารย์เคยผ่านมาก่อนเคยปฏิบัติมาก่อน จึงทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงตั้งแต่ท่านเริ่ม ทั้งวัน จนมาถึงนั่งสมาธิครูบาอาจารย์ก็จะรู้ตรงนี้เป็นลำดับลำดับเพราะติดต่อกันทางผู้เดินมานะครับ ไม่ใช่ว่าท่านก็พูดไปจ้อยๆครูบาอาจารย์ก็ฟัง ใช่ไหม ไม่รู้เรื่องก็แสดงว่ายังไม่เข้าใจในอารมณ์จิต ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านรวมให้เกิดสภาวะ เป็นจิต ที่มีอารมณ์เดียว นั่นก็คือผู้มีความเพียร กับผู้เดินมรรค รวมเป็นหนึ่งเมื่อรวมเป็นหนึ่งอินทรีย์ก็ต้องย่อมแข็งแรงกว่าเดิมแข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะอะไรเพราะเขาไม่ เอาแล้วเขาไม่เชื่อแล้วกับ มารจิตทั้งหลายแหล่ นะที่จะมาสั่งเขานะครับที่ครอบงำเขา สภาวะที่เป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง จะมาสั่งจิตสังขาร ใช่ไหมสั่งวจีสังขารสั่งกายจะถูกต่อต้านทันที จะเป็นปฏิปักษ์กันแล้ว เพราะฉะนั้นผู้มีความเพียรก็จะมาเข้ากับผู้เดินมรรค นะครับ ก็จะมีกำลังสูงขึ้นเหมือนท่านกำลังเกิดท่านกำลังเริ่มเกิดกำลังสูงขึ้นแล้วก็มีความเชื่อมั่น ในองค์ศรัทธาของพระองค์ที่แท้จริง นะครับก็จะไม่หล่อแหลเหลวไหลเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็ยังมีลังเลเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องเพราะนั้น องค์ลังเลสงสัยองค์นิวรณ์ห้าอยู่ในตัวท่านเต็มไปหมด ตอนนี้ก็กำลังเริ่มชำระทีละนิดทีละนิด นะครับองค์วิตกที่เป็นวิตกจริตที่มีแต่ก่อนเก่าของท่านเป็นอนุสัย ก็เริ่มเบาบางลงเมื่อก่อนนี้ฟุ้งไปหมด ทั้งลังเลทั้งวิตกทั้งฌานฤาษีจิตตกภวังค์มารจิตโอ้โหมาทั้งระบบ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านถึงไม่สามารถจะทราบชั้นรู้ชั้นในชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามจนกระทั่งไปยึดสุขชั้นที่สี่มาอีกเข้าไม่ได้อีก ตอนนี้ก็ปรับใหม่ค่อยๆปรับ ก็มาแล้วระดับสองแล้วเพราะนั้นก็ทำให้ถูกต้องอย่างเดียวทำให้ถูกต้องครูบาอาจารย์บอกหนึ่งคือหนึ่งสองคือสอง ไม่ต้องเอโออาเออใช่เปล่าเออตามนั้นเหรอเออเป็นอย่างนี้ พอถูกต้องปุ๊บดีใจทำไปสักพักเลิกไม่สนใจไปทำอย่างอื่นอีก ครูบาอาจารย์ไปแนะนำอย่างอื่นก็ไปเอาอย่างอื่นอีกทั้งที่เขาต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นขั้นบันได เมื่อได้หนึ่ง เมื่อได้สองเมื่อได้สามเอาไปทิ้งหนึ่งสองไปเอาสามอย่างเดียวไม่ได้ พอขึ้นไปสี่เอาไปทิ้งหนึ่งสองสามแล้วสี่อย่างเดียวไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นทำก็ต้องต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเหมือนบันได ถ้าท่านไม่ก้าวขั้นแรกท่านจะไปขั้นที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่ได้ นะครับก็ต้องไปตามขั้น ตามลำดับ นะครับไม่งั้นจะมีสภาวะที่เป็นวิมุตติญาณทัศนะได้ไง สมาธิสู่วิมุตติญาณทัศนะ เป็นลำดับขึ้นไปเป็นการเดินฌานขึ้นไป การเดินมรรควิธีการเข้าสมาธิเป็นลำดับลำดับ เห็นไหมครับไม่งั้นท่านก็โอ้ยไปที่สุดแห่งทุกข์ได้เลยสิ ยังไม่ทันไปหนึ่งสองเลย นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้เป็นการแก้ไขกับท่านบุญธิดาสิริโภไคยและทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังก็จะแก้ไข ตัวท่านเองได้เป็นลำดับลำดับ นะครับไม่มากก็น้อย นะครับก็จะทำให้มรรควิธีสว่างขึ้นแต่ผู้ที่ไม่ได้เข้ามาสู่ระบบอย่าหวังว่าจะทำได้ ก็จะวงงวนอยู่นะแต่ชอบแต่ศรัทธาแต่รักพระองค์ แต่บุญยังไม่ถึงยังไม่ได้เข้ามาสู่ระบบ นะครับ นี่มาทำเองเหมือนครูบาอาจารย์สอนทั่วไปทำไม่ได้ ไม่มีทางฟันธง มึนงงอยู่งั้นแหละนอกจากเข้ามาสู่ระบบนะครับ กับ การเดินมาอย่างถูกต้อง ฉะนั้นถ้าไม่ติดต่อหรือไม่มีครูบาอาจารย์สอนไม่มีทาง ร้อยทั้งร้อยไม่มีทางหมื่นทั้งหมื่นแสนทั้งแสนล้านทั้งล้านหมดสิทธิ์ เพราะเป็นอะไรสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ เป็นอนุสาสนีปฏิหาร เป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์ นะครับพระองค์ไม่ได้ตัดเล่นๆนี่คือหัวใจหลักคือสัญญาเวทนาวิตก เห็นไหมครับ องค์สัมปชัญญะถ้าท่านไม่มีสององค์ธรรมท่านอย่าไปคิดเลยว่าท่านจะมาถึงสติปัฏฐานสี่เป็นประตูอมิธรรมที่จะเข้าไปสู่ องค์ธรรมของพระนิพพานฝันไม่ได้ และเป็นความเชื่อที่ผิดเป็นการสอนที่ผิด ห้ามเด็ดขาด นะครับ เมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วก็เปลี่ยน ปรับ นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าสู่ระบบการที่ ท่านได้กระทำไว้บุญที่กระทำไว้แต่ปางก่อน ถ้าท่านไม่มีบุญตรงนี้ยังไงก็ยังรับไม่ได้ยังไงก็ยังเข้ามาไม่ได้ นะครับถ้าท่านมีบุญตรงนี้ท่านต้องเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็จะตามหาลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็จะตามหาครูบาอาจารย์ นะครับที่น้อมเข้ามาน้อมเข้ามาแล้วก็เข้ามาปฏิบัติอย่างเช่นกลุ่มของเรา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขายังไม่ถึงเขายังทำเนี่ยเขาไม่มีทาง ที่เข้ามาได้หรอก นะครับมีบุญนิดนึงก็อาจจะเข้ามาน้อยออกไป แค่เปิดประตูไม่ทำให้ ใช่ไหมเข้าสู่ระบบ ธรรมสัญญาเราความถูกต้องเล็กๆน้อยๆก็ไปแหละ บุญยังไม่พอถ้าบุญพอก็กลับเข้ามาได้ ถ้าสามารถปฏิบัติแล้วก็ ไปต่อได้เป็นลำดับลำดับจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็คือนิพพานเป็นไม่ใช่นิพพานตาย นะครับเป็นนิพพานเป็นซึ่งมีความต่าง ผู้ที่เดินมากๆก็จะเข้าใจ นะครับว่านิพพานตายกับนิพพานเป็นเป็นยังไง นะครับพระสกทามีก็ได้กันตอนเป็นไม่ใช่มาได้ตอนตายพระอนาคามีก็ได้กันตอนเป็นไม่ใช่ได้ตอนตาย นะครับ พระโสดาปัตติผลก็เช่นกัน นะ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
เชิญได้
เชิญ
มีไหม
ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่มีน่าจะมีสักหน่อยนะไม่มีก็ไม่มี
ค่ะ
ก็ดับให้หมดนะอนุโมทนาสาธุให้กับท่านบุญธิดาสิริโภไคย นะผู้ที่ มีปัญญาดีนะก็นำปัญญานี้มาใช้ให้ถูกต้องเดี๋ยวก็จะเกิดผลเองนะท่านบุญธิดาสิริโภไคยผู้เดินมาในพระอนาคามีในปฐมฌานอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุครับ